สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาดูนะคะร้านอาหารอีสานนะคะทุกคน10บาททุกคนอยากจะบอกว่า10บาทแล้วก็มีเทคนิคดีๆในการทอดไก่นะคะนี่เห็นไก่ไหมขึ้นมา10นาทีแล้วหมดนะคะ วันนี้เรามาดูนะคะอันนี้ร้านนะคะพ่อค้ากำลังเตรียมเลยนะคุณพ่อค้าใจดีนะคะกำลังเตรียมการขายของอะตั้งร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยอาหารก็จะมีประมาณนี้นะคะไส้อั่วไม้ละ15บาทไส้อั่วหมูนะคะแหนมปลา12บาทนะคะไข่ทรงเครื่องทุกคนใบละ5บาทขอบอก เราชอบกินมาก อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะหมูส้มใช่เปล่าน่าจะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีห่อหมกหน่อไม้นะคะทุกคน ซึ่งทุกอย่างร้านเนี้ยจะเป็นของอาหารอีสานหมดเลย ก็จะราคา10 บาทโดยประมาณนะคะ เราก็เลยแอบ อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ เราก็เลยถามพ่อค้านะคะที่น่ารักว่าขายแบบเนี้ย มันจะได้กำไรเหรอ ขายแบบเนี้ยจะอยู่ได้เหรอนะคะ ซึ่งพ่อค้าตอบมาน่ารักมากนะคะ ว่า กำไรอาจจะไม่เยอะนะคะอันนี้พ่อค้าที่ใจดีนะคะกำไรอาจจะไม่เยอะแต่ทุกคนอยู่ได้เขาก็อยู่ได้เหมือนกันเห็นไหมคะทุกคน น่ารักมากๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกปลาร้าสับเนาะปลาร้าสับนี่ก็ถุงละ10บาทนะคะอันนี้ แกงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเรานึกชื่อไม่ออกทุกคน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะน่ะแม่ค้ามาแล้วนะคะหลังร้านนี่นะคะน้องก็คือลูกชายเขานะคะก็คือจะย่างพวกแหนมปลาแหนมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งต้องบอกว่าลูกค้าเยอะมากนะคะทุกคนลูกค้าก็คือแบบเหมือนมาอุดหนุนกันเนาะก็คือรอไก่ทอดได้อะไรได้ทุกอย่างก็คือ ลูกค้ารอได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเขาขายที่เนี่ยไม่แพงจริงๆอันเนี้ยไข่ทรงเครื่องปกติแล้วก็จะใบละ อะไรนะ3ใบ20ใช่ไหมทุกคนอันเนี้ยมันก็คือจะแบบ5บาท อันนี้ซุปมะเขือนะเราก็จะให้ดูใหม่อันนี้ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ผัดกะเพรา นะคะ อยากจะบอกว่าทั้งหมดที่หยิบมานี้คือราคา10บาท <laughs> นะคะ10บาทกำไรน้อยแต่พ่อค้าบอกว่านะคะเน้นอีกทีว่าอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้พ่อค้าก็อยู่ได้นะคะแล้วเดี๋ยวจะให้ดูความพีคอีกอย่างหนึ่งนะคะเห็นแม่ค้าไหมเพิ่งจะมานะคะกำลังเตรียม ไก่ทอดให้เราแล้วก็มีเคล็ดลับนิดนึงแม่ค้าตะโกนบอก <laughs> ไม่ใช่ตะโกนบอกนะคะทุกคนแม่ค้ากระซิบบอกว่าเทคนิคการทอดไก่ง่ายๆเลยนะคะ ไฟแรงไฟแรงๆนะคะทุกคนแล้ว กระทะแรกอ่ะ ให้ทอดประมาณ15นาที กระทะที่2ใช้เวลาแค่ประมาณ10นาทีนะคะเห็นไหมเทคนิคอันนี้ง่ายๆเลยนะคะทุกคนใครจะลองเอาไปใช้ได้นะคะช่วงระหว่างที่เรารอไก่ลงทอดนะคะทุกคนเห็นไหมพ่อค้าก็จะเริ่มจัดแล้วคน ก็จะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆตอนนี้ที่เราไปนี่ก็จะประมาณ6โมงหน่อยๆนะคะทุกคน6โมงนิดๆ6โมงประมาณ6โมงครึ่งแล้วข้างหลังร้านนะคะก็จะเป็นถนนคนเดินของโพธารามเขานะคะก็จะมี วันศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันนะคะ แต่เราไปนี้จะไม่ใช่วันที่มีถนนคนเดินนะคะอ่ะอันนี้แม่ค้าเริ่ม เอาไก่ลงแล้วนะคะ หนังไก่ทุกคนอยากจะบอกว่ามันกรอบและอร่อยมาก นะคะ ขายขีดละ 25 บาท ซึ่งเรามองว่ามันก็ไม่แพงเกินไปเนาะถ้าสำหรับราคานี้ก็คือพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ หรือใครจะสั่งน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้เทคนิคแม่ค้าบอกนะ อย่าลืมน้ำมันแรก 15 นาที น้ำมันต่อไป 10 นาทีพอนะคะ เห็นไหมลูกค้ามากันเยอะมาก ซึ่งบางคนก็คือแบบว่ามาถามหาไก่นะคะแม่ค้าบอกว่าขออีก 5 นาที 10 นาที ซึ่งลูกค้าก็น่ารัก ลูกค้ารอกันทุกคนเลยค่ะ บอกว่าลูกค้ารอกันทุกคนนะคะ นี่เห็นไหมเริ่มแล้วไก่หนังไก่เอาขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนหนังไก่อะแม่ค้าจะใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วยเนาะเพื่อความหอม เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ทุกคนแล้วจะมีอะไรให้ดูเด็ดๆดูไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเอาอะไรให้ดู นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งที่แม่ค้าใช้เราก็ไปแอบถามมาให้ว่าใช้แป้งอะไรแม่ค้าก็ตอบว่าใช้แค่แป้งทอดกรอบธรรมดานี่แหละค่ะไม่ได้ใช้แป้งอะไรพิเศษเลยนะคะ แป้งทอดกรอบธรรมดาแล้วเขาก็ผสมน้ำแล้วก็เอามาใส่เพิ่มนิดนึงแล้วก็ปรุงรสน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ขายได้วันหนึ่งไก่วันละประมาณ50กิโล <laughs> ทุกคนคือมันพีคมาก50กิโลนะอ่ะอันนี้หนังไก่เรามาแล้วนะคะ ต้องบอกว่ามันกรอบมากทุกคน แล้วลงอ่ะครั้งหนึ่งอ่ะไม่ถึง10นาที ไม่ถึง10นาทีนะคะ ต้องบอกว่า หมด ต่อกระทะหนึ่งอันนี้นะคะ เห็นเขียวๆในนี้ไหมแม่ค้าเขาจะใส่ใบเตยเข้าไปตอนที่จะเอาหนังไก่ขึ้นนะคะ เพื่อความหอมนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณขีดหนึ่งเนาะ เห็นไหมคะทุกคนลูกค้าจะรอนะ ก็คือแบบตักขึ้นปุ๊บแล้วลูกค้ารอเลยเนี่ยไก่ขึ้นแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกระทะแรกซึ่งลูกค้าเดี๋ยวดูนะคะ ต้องดูแบบเราบอกว่าเฮ้ยมันรอจริงๆอะทุกคนคือแบบน่ารักเนี่ยเห็นไหมคะ ความไวอะ กระทะเมื่อกี้ใช้เวลาประมาณ10นาที หรือไม่ถึงดีด้วยนะ เราก็ยืนมองเวลาอยู่ประมาณ10นาทีอะตีสัก10นาทีนะคะ เห็นไหมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงนู้นทีตรงนี้ทีนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าร้านนี้พี่เขาขายไม่แพงนะคะ ไก่ชิ้นละ5บาทเนาะข้าวเหนียวห่อละ10บาท ที่เหลือกับข้าวทุกอย่างก็คือ10บาทหมดนะคะ ไข่ทรงเครื่อง เห็นไหมเนี่ยขึ้นไปแล้วนะคะอันนี้ก็เตรียมลงกระทะใหม่ ซึ่งวันหนึ่งอ่ะ50กิโลทุกคน ทุกวันนี้เรามองว่า เออขายดีนะวันหนึ่ง50กิโลกำไรอาจจะไม่เยอะ นะคะแม่ค้าบอกกำไรอาจจะไม่เยอะ แต่ทุกคนอยู่ได้เขาก็อยู่ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะดูไปเรื่อยๆพี่เขาก็จะมี ส่วนแป้งเอามาให้ดูนะคะ แป้งที่ว่าพี่เขาผสมเนาะ เห็นไหมเนี่ยก็จะทอดอยู่แบบเนี้ยค่ะ ทอดขึ้นแล้วหมด ทอดขึ้นแล้วหมด แล้วลูกค้ามาถามหาก็คือลูกค้ารอได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกคนสังเกตดูนะ สะอาดนะคะ สะอาดนี่หนังไก่มาฉันเอาไปชิมแหละ <laughs> ฉันเอามาชิมนะคะ ฉันเอามาชิมซึ่งมันกรอบมาก อยากจะบอกว่าขึ้นมาใหม่ๆแล้วมันหอมแล้วมันกรอบมากนะคะ เห็นไหมเนี่ยก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศ ทุกคนลูกค้าก็คือน่ารักรอคิวกันได้ทุกคนนะคะ ไก่แม่ค้าบอกว่าอีก10นาทีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเดินซื้อของนะทุกคนที่เราสังเกตดูเนาะเขาก็ไปเดินซื้อของนี่ผสมไก่นะคะ อันนี้จะใช้เป็นแป้งทอดกรอบธรรมดานะคะ แป้งทอดกรอบธรรมดาเลยของโกกิพวกเนี้ยธรรมดานะคะ จะไม่ได้ใช้แป้งอะไรพิเศษเนาะเห็นไหม นะคะ ก็คือขึ้นกระทะหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ10นาที นะก็จะทอดเนี่ยกระทะเนี้ยพี่เขาบอกว่าใช้ประมาณ10นาทีในการทอดนะกระทะที่2กระทะที่3ถัดไป ทุกคนนี่เห็นไหมมันหมดแล้วขึ้นมาเมื่อกี้นี้เองเห็นไหม ประมาณ10นาทีเองนะที่เราดูอยู่เห็นไหมคะพอเทมาปั๊บ อันนี้ต้องขอบอกว่าแอดมินก็จะกลับบ้านแล้วเนาะ เราก็เลย เลือกเองแล้วกันนะคะ ใครที่ชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกด ใจให้ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยอันนี้แอดกินเองนะคะทุกคน